สวัสดีครับ เกม Garena Undawn คลิปนี้เดี๋ยวจะมา ทำภารกิจ หน่วยเอาชีวิตรอดกันนะครับ ก็เป็นระบบเข้ามาใหม่นะ เป็นระบบคู่หูนะครับ ให้เรารวมทีมแล้วก็ ไป ลงดันนะครับ เพื่อเก็บแต้มนะ ก็ตัวนี้ หน่วยเอาชีวิตรอดเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะ ก็สามารถกดดูได้ตรงที่รายชื่อเพื่อนนี้เนาะ รายชื่อเพื่อนแล้วก็จะมีด้านล่างตัว คนสองคนกอดคอกันเนี่ยนะ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดของหน่วยเรานะครับ อย่างแรกเลยก็คือชื่อ เลเวลแล้วเราสามารถปรับ แต่งหน่วยของเราได้ด้วยนะ ปรับแต่งตาสัญลักษณ์นะ ว่าจะเอาสัญลักษณ์อันไหนนะ กรอบเลือกกรอบเลือกลายได้นะ เราสามารถเปลี่ยนได้ เรื่อยๆเลยนะครับ เราไม่พอใจเราก็สามารถมาปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน เราสามารถยุบทีมได้ตรงนี้นะครับ ชื่อก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะแต่ว่าการเปลี่ยนก็จะต้องเสียเงิน 10,000 silver นะครับ ตรงนี้ก็ปรับแต่งไปนะครับ นี้ก็จะมีข้อมูล ของเรานะภายใน 6 คนนะครับ ตัวนี้ก็สามารถดูข้อมูลได้ของแต่ละคนนะ มีส่วนร่วมในสัปดาห์นี้กี่ครั้ง ในสัปดาห์นี้มีความร่วมมือเท่าไหร่ แล้วก็ ในอดีตมีมาเท่าไหร่แล้วนะครับ ดูข้อมูลเพื่อนให้ของขวัญแล้วก็มอบตำแหน่งได้ แล้วก็มีสามารถเตะได้ด้วยนะครับ การเตะเนี่ย จะไม่สามารถเตะได้ในทันทีนะครับ เราจะต้องมีการโหวตด้วยนะครับสำหรับเพื่อนร่วมทีมนะ ตัวนี้นะ ก็จะต้องมีความเห็นชอบมากกว่าครึ่งหนึ่งถึงจะถูกเตะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถูกปฏิเสธเกินกว่าครึ่งหนึ่งก็จะไม่ถูกเตะนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่โหวตภายใน 24 ชั่วโมงก็เท่ากับว่าเรา ยินยอม นะครับ ก็จะถูกเตะ แล้วตัวนี้ก็มีข้อความบอกนะ ส่วนต่อไปเป็นภารกิจหน่วย ก็จะเป็น quest รายสัปดาห์ครับ ต้องมีคนในหน่วย อย่างน้อย 3 คนนะในหน่วยถึงจะสำเร็จภารกิจนะครับ ก็ปาร์ตี้มาอาทิตย์ละ 1 ครั้ง ทำ quest เสร็จเราก็จะได้เป็น EXP นะของหน่วยเรานะ level up เราก็จะสามารถซื้อของในร้านค้า หน่วยเอาตัวรอดของเราได้นะครับ ถ้าเลเวลไม่ถึงบางอย่างเราก็จะซื้อไม่ได้นะ สามารถได้ของรางวัลเป็นขัดเกลาเป็น silver เป็นแผ่นเกราะนะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นตั๋ว นะได้ตั๋วมาใช้นะ แล้วก็ ค่าคู่หู แต้มคู่หูด้วยนะ แต้มคู่หูเนี่ยเราสามารถเอาไปแลก ได้ที่ร้านค้านะ ร้านค้าก็จะมี silver ที่หน้าแรกเนาะมีเกียร์กลยุทธ์ โลหะผสมคู่มือนะ ตอนนี้ก็ยังมีเท่านี้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีประวัติหน่วย ก็จะมี ใครทำอะไรบ้างนะครับ สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ level up แล้วก็จะมีภารกิจให้ทำด้วยนะ ความสำเร็จของหน่วย เมื่อเริ่มสร้างกันมาเนี่ย เราก็สามารถถ่ายรูปอย่างน้อย 3 คนนะ แล้วก็ได้ตั๋วนะ ในวันแรกเลยนะครับที่ทำได้ ครบ 1 เดือนถ่ายรูป ก็จะได้ แกนนาโน3 เดือนเนี่ยจะได้แผ่นโลหะผสมป้องกัน ได้ 5 ชิ้นเลยนะ ถ้าครบ 3 เดือนนะ ครบ 200 วัน ครบ 200 วันเนี่ยได้ อุปกรณ์เสริม 5 ชิ้น ครบ 1 ปีนะครับ แกนกระแสไฟฟ้า 5 ชิ้นเลยนะ ครบ 1 ปีครับ อยู่กันยาวๆไปนะครับ ต่อมาเป็น จัดทีมด่วน นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเรียกทีม ปาร์ตี้นะ แล้วก็เรียกตัววาร์ปมาหาเราได้ ก็อาทิตย์ละ 3 ครั้ง ตัวนี้ก็คงไม่จำเป็นหรอกเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับหน่วยเอาชีวิตรอดของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการสร้างหน่วยเอาตัวรอดกัน ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ เงื่อนไขในการสร้างหน่วยเอาชีวิตรอดนะครับ ต้องมีเลเวลมากกว่า 40 มีค่ามิตรภาพกับหัวหน้าปาร์ตี้มากกว่า 100 ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของหน่วยอื่น สร้างปาร์ตี้ทีม 8 แล้วมีสมาชิกในปาร์ตี้ 3-6 คนมากกว่าหรือน้อยกว่านี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเงื่อนไขครบแล้วก็ให้เรามาที่ด่านเรดบูดนะครับ ตรง หน่วยเอาชีวิตรอดตรงกลางแผนที่นะครับ ก็ให้เราปรับเปลี่ยน ปาร์ตี้เป็นแบบ 8 ทีมด้วยนะ เมื่อพร้อมแล้วเราก็มากด สร้างปาร์ตี้กันเลย
You're here.
เมื่อกดแล้วก็จะเข้ามาในฉาก
Great. Looks like you found yourself a like-minded buddy.
ภารกิจนะ ก็ให้คุยกับ เฮดกวิดก่อน
You're here. Great. You're here. Great.
แล้วก็เข้ามา นี้ให้มาทุกคนนะ ตรงนี้ก็จะตัดเข้า cutscene นะครับ อยากให้ข้าม cutscene ไปหรือว่าอยากดู cutscene กันนะครับ
Welcome. What would my new friends like to drink?
ก็คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ อันนี้ผมขอ ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ
I'll have a glass of wine.
จุดนี้ก็ให้ มา
If there's a tea that catches your eye, you can invite a buddy to share it with you.
จิบ ชา นะครับ ให้ครบทั้ง 3 จุดนะ ใครจะเป็นคนชิมก็ได้นะ ขอให้ครบทั้ง 3 จุดแค่นั้นนะครับ
It with you.
ก็ให้มาที่จุดนี้นะครับ ก็ต้องมากันทุกคนนะในปาร์ตี้นะครับ มาถึงแล้วก็เข้า cutscene นะครับ
Daniel.
ก็เดี๋ยวขอข้าม cutscene ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปคุยกับแชรีนะครับ
Finally, you're here.
แล้วก็มาคุยกับ ทาเลอร์นะครับ
You're tonight's star?
Stop.
You can.
ถึงตรงนี้ก็จะมีดอกไม้ไฟ 4 จุดนะครับ ให้เราเลือกจุดดอกไม้ไฟ 3 จุดนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งหาจุดที่จะจุดดอกไม้ไฟนะ อันนี้ก็หาไปแล้ว 2 จุดนะครับ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายที่จะเลือก ไม่ใช่เลือกแล้วนะ ก็หาได้แค่นี้นะครับ
Fireworks are about to begin. Pick a spot with a good view.
เสร็จแล้วก็ให้เราไปจุดที่สูงสุดไปดูพลุนะครับ
Everything has all been prepared for you.
แล้วก็ให้เราไปทำข้อ
When you're ready, come and sign your contract.
ตกลงนะกับเฮดวิดเหมือนเดิมนะ ตรง NPC ที่อยู่หน้าบ้านนี่แหละครับ ตัวเริ่ม quest นะ สัญญานะครับ ก็ให้ตั้งชื่อหน่วยนะแล้วก็โอเค
Great! I'll hand the contract over to the Raven Squad.
ต กลงเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้หน่วย
I hope in the days to come, you can start to rely on each other to strengthen your bond as friends.
เอา ชีวิตรอดของเรามาแล้ว ทีนี้เราก็ไปทำ quest ไป ทำภารกิจอัพนะครับ
We will.
ไปเก็บแต้มนะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ